มาประเมินนะครับปัจจัยแนวโน้มทองคำหน่อยครับช่วงนี้ทองคำก็ยังคงได้รับอานิสงส์จากความคาดหวังเรื่องของการลดดอกเบี้ยในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็เงินเฟ้อสัปดาห์นี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามคาดยกเว้น PPI ที่ออกมาต่ำกว่าคาดนะครับมองปัจจัยทองคำช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็ยังมองว่าจากที่ตัวเลขนะครับเอฟเฟกต่อตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของมุมของนักลงทุนนะครับจากเครื่องมือ CME Fed Watch 2 ล่าสุดเนี่ยนะครับเราก็ยังพบว่านะครับตัวเลขที่สะท้อนนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับยังมีความเชื่อเชิงบวกของบรรดานักลงทุนที่คาดหวังว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้นะครับ3ครั้งในปีนี้นะครับอาจจะรันตั้งแต่วันที่18นะครับกันยายนนั่นก็คือสัปดาห์หน้าที่ตอนนี้เองนะครับในส่วนของความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 100% แล้วนะครับที่จะลดดอกเบี้ย 0.25% นะครับและอาจจะมีกลุ่มหนึ่งครับที่เชื่อว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยอีกราวๆประมาณ 0.50% นะครับราวๆ 8% นะครับจะเห็นว่าโมเมนตัมนะครับการให้น้ำหนักนะครับคาดหวังนะครับที่เฟดจะลดดอกเบี้ยมากขึ้นเนี่ยนะครับมันยังทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้ภาพรวมตลาดทองคำตอนนี้นะครับมันยังรันและยังคงเคลื่อนไหวอยู่เหนือแนวรับประมาณ 3,600 ดอลลาร์นะครับทีนี้เรามาประเมินกันหน่อยนะครับผมนะครับตอนนี้ตลาดนะครับมองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยจริงๆละ 0.25% ในช่วงของวันที่ 18 กันยายนนะครับแล้วก็น่าจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับในวันที่ 29 ตุลาคมนะครับและรวมไปถึงวันที่ 10 ธันวาคมฉะนั้นนะครับในปีนี้นะครับน่าจะมีเห็นโอกาสในการลดดอกเบี้ยประมาณ 3 ครั้งนะครับและรวมไปถึงนะครับปีหน้านะครับวิวของนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าเฟดน่าจะลดได้อีกประมาณ 2-3 ครั้งนะครับซึ่งเรามองว่านะครับหากนะครับในส่วนของวีคหน้านะครับเฟดนะครับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็รันเข้าสู่ไซเคิลลดดอกเบี้ยจริงจังเลยนะครับและยิ่งยาวไปถึงต้นปีหน้านะครับเราจะอาจจะเห็นในส่วนของตลาดทองคำนะครับตอบสนองเชิงบวกได้นะครับนี่ก็คือปัจจัยหลักๆเลยที่ตอนนี้นะครับตัวเลขแรงงานก็ดีนะครับตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาดีตอนนี้นะครับมันยังสะท้อนว่าน้ำหนักของนักลงทุนยังมองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยได้นะครับนอกจากนี้เองนะครับผมในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับปัจจัยที่เรายังมองข้ามไม่ได้ก็คือในเรื่องของสงครามการค้านะครับนะฮะเราหวังว่าในส่วนของสงครามการค้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันดูเหมือนจะมีการเจรจาเกิดขึ้นใดๆก็ตามแต่นะครับแต่ณปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าสงครามการค้าเนี่ยมันไม่จบนะครับล่าสุดคุณทรัมป์ก็ไปกดดันนะครับให้ฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับไปแบนจีนนะครับอินเดียนะครับผมในการแบบช่วยขึ้นภาษีหน่อยนะครับผมนะก็โทษฐานที่ฝั่งอินเดียเนี่ยนะครับก็ไปหนุนฝั่งตัวรัสเซียยูเครนรัสเซียนะครับในการซื้อน้ำมันนะครับและรวมไปถึงในส่วนของสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะสงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับที่ตอนนี้นะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยิงเลยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของนะฮะสงครามทางภูมิภาคตะวันออกกลางเองนะครับตอนนี้ก็ยังคงสร้างความกังวลต่อตลาดครับภาพรวมแบบนี้เทรนในการลดดอกเบี้ยนะครับเทรนในเรื่องของสงครามการค้าเทรนในเรื่องของสงครามนะฮะ ทางภูมิรัฐศาสตร์และรวมไปถึง seasonal นะครับที่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะมีแรงซื้อถึงช่วงปลายปีนะครับมันเลยทำให้ในส่วนของ fundamental ในช่วงของปลายปีเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับแล้วเราก็ยังมองว่าทองคำเนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสไปต่อด้วยนะครับหากยืนเหนือนะครับแนวต้านประมาณ 3,650 ดอลลาร์เนี่ยนะครับมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยที่อาจจะไป test 3,700 เร็วๆนี้หรือทำ all time high มากกว่านั้นได้นะครับผม
ครับ ตอนนี้เองเนี่ยบรรดาหลายสำนักนะครับล่าสุดนี้ ANC นะฮะได้มีการอัปเกรดเป้าหมายปีหน้า 4,000 ปีนี้ 3,700 ไปแล้วนะครับมุมมองของทางออสสิริสบ้างครับมุมมองของเราเนี่ยคิดว่าเป้าหมายปลายปีนี้เท่าไหร่แล้วก็ปีหน้าทองคำจะไปได้ไกลขนาดไหนครับ
ครับถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของสถิติปีนี้เป็นหลักนะครับผมนะ year to date นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของราคาทองโลกเนี่ยนะครับโตขึ้นมาราวๆประมาณ 37% นะครับหมายความว่า dollar index ตัว Gold Spot เนี่ยนะครับขึ้นมาประมาณ 1,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นเราจะเห็นว่าในช่วงของ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับสเกลการขึ้นเนี่ยมันมากกว่า500 ดอลลาร์500 ดอลลาร์มาโดยตลอดเลยนะครับและปีนี้ค่อนข้างเยอะเหลือเกินนะครับซึ่งเราก็มองว่าค่าเฉลี่ยต่างๆเหล่านี้นะครับมันอาจจะทำให้ในส่วนของตัวค่าเฉลี่ยที่มองทองในช่วงของปลายปีหรือปีหน้าเนี่ยนะครับมันขยับขึ้นได้นะครับอย่างน้อยๆนะครับผมมองว่า 4,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับยังมีโอกาสเห็นในระยะ 3-6 เดือนนะครับดีไม่ดีอาจจะไปถึง 4,500 ได้นะครับถ้ามองในเรื่องของตัวภาพรวมสถิติย้อนหลังประมาณ 2-3 ปีนะครับการจะไป 4,000 ดอลลาร์กับ 4,500 ดอลลาร์ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูในส่วนของสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงของปีหน้าเองมันมี fund หลักมาสนับสนุนนั่นก็คือนะครับในส่วนของคณะกรรมการเฟดชุดเก่าเนี่ยมันจะถูกนะครับ retire ออกไปนะครับแล้วก็ชุดใหม่จะ run เข้ามานะครับแน่นอนนะครับคณะกรรมการเฟดชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นคนของฝั่งคุณทรัมป์นะครับที่สนับสนุนในการลดอัตราดอกเบี้ยอยู่แล้วฉะนั้นปีหน้าเราก็จะมีประเด็นในเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับหรือการพูดถึงในเรื่องของสงครามการค้าอยู่นะครับและเราก็มองว่านะครับเทรนด์ตอนนี้ที่ทองคำนะครับถูกซื้อจากเหล่าเซ็นทรัลแบงก์ที่แซงหน้าบอนด์อเมริกาตอนนี้นะครับมันจะเป็น fund หลักที่ทำให้ราคาทองคำนะครับมีโอกาสเติบโตจากปัจจุบันได้ถึงประมาณนะฮะไม่ต่ำกว่า500ดอลนะครับก็อยู่แถวๆประมาณสัก 4,000 ดอลถึง 4,500 ดอลในปีหน้านะครับผมนะประมาณการไว้แบบนี้นะครับ
ครับไปดูราคาทองคำในประเทศกันบ้างครับแนวโน้มราคาทองเป็นยังไงบ้างจะขึ้นมาทำ
ครับ
all time high ใหม่ได้หรือเปล่าหลังจากที่เงินบาทแข็งค่าอย่างต่อเนื่องครับ
ครับในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับก็อาจจะมีการชะลอตัวลดลงมาบ้างนะครับในส่วนของราคาทองคำในประเทศหลังจากที่เขาทำ all time high ที่ประมาณสัก 54,900 นะครับเรายังมองว่านะครับถ้าเกิดว่าฟันยังสนับสนุนอยู่นะครับเฟดลดดอกเบี้ยนะครับเป็นไปตามคาดของความคาดหวังของนักลงทุนอย่างน้อยๆ3ครั้งในปีนี้นะครับฉะนั้นนะครับเรายังมองว่าเป้าที่มันเกิน 55,000 เนี่ยยังมีโอกาสได้เห็นดีไม่ดีนะครับอาจจะไปเห็นถึงประมาณ 56,000 นะครับถึง 58,000 ในปลายปีนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่านะครับเฟดค่อนข้างและซีเรียสในการลดดอกเบี้ยอย่างจริงจังนะครับผมนะฉะนั้นเป้าทองไทยผมยังมองว่าการที่จะกลับขึ้นไปทำ all time high นั้นไม่ยากเพราะว่าปัจจัย fundamental ยังสนับสนุนนั่นเองนะครับผม
ครับในเชิงกลยุทธ์การลงทุนทองคำบ้างครับช่วงนี้จะให้คำแนะนำคุณผู้ชมยังไงบ้างครับ
ครับแม้ว่าในช่วงนี้นะครับราคา all time high เนี่ยเกือบจะทำเกือบทุกวันเลยนะครับผมก็ยังแนะนำว่านะครับการที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยนะครับท่านต้องตั้งจุด
ครับ
SL หรือ stop loss ไว้ทุกครั้งนะครับเพราะต้องกันไว้ว่านะครับเวลาที่เกิดว่านะครับเฟดนะครับตัดสินใจหรือส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยน้อยกว่าคาดการณ์เนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นราคาทองคำมัน drop ลงมาแรงๆได้นะครับและแรงซื้อที่มาเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับเวลามันเทขายทำกำไรจริงๆนะครับเราอาจจะเห็นการปรับตัวนะครับไม่ต่ำกว่า100ดอลลาร์นะครับฉะนั้นนะครับต้องเปิดใจไว้ในส่วนนี้ด้วยนะครับสำหรับฝั่ง
ครับ
buy นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับมองทองนะครับเป็นสินทรัพย์ที่อยากจะถือกลางๆสัก3ปี5ปี10ปีนะครับผมก็มองว่าระดับราคาที่มันต่ำกว่า 54,000 ถ้าเกิดว่ามีจังหวะย่อลงมาก็ไม่น่าเกลียดที่จะเก็บนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะกินกำไรรายวันผมแค่แนะนำว่าให้ตั้งจุด stop loss เอาไว้แค่นั้นครับผมนะฮะ
ครับ
และในส่วนของตัวเทคนิคเองนะครับก็ให้ดูตรงที่ประมาณสัก 3,675 ดอลลาร์นะครับถ้าเบรกผ่านไปได้เนี่ยนะครับจะ run ขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งอีกระลอกหนึ่งเลยเป้า 3,700 นะครับถึงประมาณ 3,800 นะครับหากว่าในส่วนของฝั่งซื้อนะครับถ้าเกิดว่านะครับเฟดไม่ได้ลดดอกเบี้ยตามตลาดคาดหวังเราก็อาจจะเผื่อไว้นะครับโดยมีแนวรับในใจนะครับแนวรับหลักอยู่ที่ประมาณ 3,575 ดอลลาร์ตรงนั้นราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ 54,000 ถ้าไม่หลุดจากตรงนี้ก็ยังเท่ากับว่าเขายังไม่หลุดเทรนขาขึ้นนะครับผมนะแต่ถ้าหลุดนะครับต้องทำใจไว้ว่ามันอาจจะเกิดการพักตัวใหญ่ๆนะครับแล้วราคาอาจจะ drop ไปแถวๆประมาณ 53,000 ต้นๆได้นะครับฉะนั้นซื้อได้ไม่ติดแต่ว่าต้องมีจุด cut buy ซื้อได้ไม่ติดแต่ต้องมีจุด cut นะครับแล้วก็วงเล็บไว้ว่า 3,575 ดอลลาร์ไม่ควรหลุดครับผม
ครับทองโลกตั้งเป้าไว้ 4,000 ถึง 4,500 ดอลลาร์แล้วถ้าเป็นทองไทยนะครับเป้าหมายขยับขึ้นไปเท่าไหร่ครับ
ครับถ้าประมาณจากตรงนี้นะครับ 3,650 ดอลลาร์ตอนนี้ราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ 55,000 ถ้าขยับไปราวๆประมาณ 4,000 ดอลลาร์เนาะก็ขึ้นประมาณสัก 3,500 3,350 ดอลลาร์นะครับตรงนี้เองเนี่ยน่าจะทำให้ราคาทองไทยไปต่อในแถวประมาณสัก 54,700 นะครับผมนะฮะ ขออภัยครับประมาณ 50,000 นะครับ 56,000 นะครับผมนะฮะ 56,000 ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณน็อต
นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ